กราบนมัสการเจ้าค่ะ จริง ไม่มีอะไรจะส่งเจ้าค่ะหลวงตา
เป็นไงบ้างอ่ะภาวนาเป็นไงบ้างอะไรไม่มีอะไรก็ไหนนี่รู้อะไรเห็นอะไรยังไง ชัดเจนยังไงบ้าง
ก็ ไม่ทราบว่ามันเป็นสัญญาณหรือมันเป็นอะไรเมื่อวันก่อนจู่ๆตอนแปรงฟันแล้วมันก็ จู่ๆจิตมันก็พูดว่า พูดคำพูดของหลวงปู่ดูลเจ้าค่ะว่าตราบใดที่ยังคิดว่ามีจิตของเราตราบนั้นก็จะสร้างภพของจิตว่างขึ้นมาอยู่ล่ำไปแล้วจิตก็ตกใจเองว่าเอ้าเฮ้ย มันแค่นี้เหรอ แบบนี้ค่ะ
ก็แค่นั้นแหละ
ก็ <laughs> ไม่รู้ หลวงตาเมตตาด้วยเจ้าค่ะ
ก็มันแค่นั้นแหละ ก็ถ้าสิ้นยึดถือจิตมันก็จะไม่สร้างจิตว่างขึ้นมาหลอกตัวเอง
ค่ะ
เพราะว่ามันไปยึดถือว่าจิตพอยึดถือจิตปุ๊บ มันก็แล้วแต่ว่าเราจะสร้างจิตเป็นอะไร คน ส่วนใหญ่ก็สร้างจิตเป็นความว่าง แล้วก็เพราะว่าจิตเดิมแท้ คือทำให้เกิดไม่ตายเป็นอมตะ ก็เลยเข้าใจว่ามันเป็นความว่างอย่างอมตะ มันก็เลยไปสร้างนิพพานว่างไว้แล้วก็เอาตัวเราเนี่ย คือสลายความรู้สึกในใจให้มันเป็นความว่าง แล้วไปจมอยู่ในความว่างแต่ได้ความว่างที่สลายออกไปเนี่ย สลายความรู้สึกออกไปให้เป็นความว่างโดยปราศจากความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ อันนั้นมันเป็นการปรุงแต่งสร้างขึ้นมาไม่ใช่เป็น ธรรมที่ไม่มีอะไรปรากฏไม่เกิดไม่ตาย ไม่ได้เป็นธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ แต่เป็นการสร้างภพของจิตว่างขึ้นมา แล้วก็สร้างเราเป็นตัวเป็นตนไปฝังอยู่ ในความรู้สึกว่างที่เป็นจิตว่างนั้นแต่จริงไอ้จิตว่างก็ไม่ใช่จิตว่างมันเป็นมโนที่สร้างขึ้นมาสร้างภพของจิตว่างขึ้นมาแล้วเอาตัวเราเนี่ยไปฝังอยู่ในจิตว่าง มันก็เลยไม่ว่างจากตัวเราและไม่ว่างจากจิตที่ยึดถือไม่ว่างจากสิ่งที่ยึดถือและไม่ว่างจากตัวเราผู้ยึดถือ นิพพานมันคือว่างจากสิ่งที่ยึดถือและว่างจากผู้ยึดถือเมื่อไม่มีสิ่งใดยึดถือก็จะไม่มีตัวตนของผู้ยึดถือเรียกว่าว่างจากสิ่งยึดถือและว่างจากผู้ยึดถือในใจ นั้นถ้าไม่มีสิ่งที่ยึดถือในใจก็จะไม่มี ตัวผู้ยึดถือไม่ต้องไปทำลายตัวตน เมื่อไม่มีสิ่งใดยึดถือไว้ตัวตนของผู้ยึดถือก็ไม่มีนั่นแหละการสลายตัวตน มันมาจากความสิ้นยึดถือไม่ใช่ว่า สลายเป็นความว่างแล้วไปยึดถือความว่าง
หลวงตาเจ้าค่ะสงสัยอะค่ะว่า เพราะว่าพอมันมาคิดอะค่ะมันก็คิดว่าจิตมันไม่มีดวงอะค่ะแล้วการที่เราคิดแบบนี้ค่ะมันก็เลยเหมือนกับว่ามันไม่มี เป็นจุดต่อมหมายความว่ามันไม่มีเป็นความรู้สึกที่มันชัดเจนขึ้นมาเป็นตัวผู้รู้อย่างเงี้ย มันจะแยกได้ยังไงว่าอันนี้คือเราสลายไปเป็นความว่างหรือว่า อย่างนั้นนะคะ
การที่เราไปสร้างรูปลักษณ์ของจิตไว้ ให้จิตนั้นไม่มีดวงจิตให้เป็นความว่างอันนั้นเท่ากับสร้างรูปลักษณ์ของจิตเลย ให้เป็นความว่าง
แล้วถ้าเราไม่ได้คิดว่าเราตั้งใจสร้างแต่หมายความว่ามันเข้าใจว่าจิตมันไม่ได้มีดวงอยู่จริงแบบนี้เจ้าค่ะ
นั้นในการที่เราคิดแบบนั้นเท่ากับปรุงแต่งสร้างภพของจิตว่างขึ้นมาในจิต
อ๋อมันเหมือนมันเป็นอัตโนมัติของการที่คิดแบบนี้เหรอคะ
ใช่ก็เพราะว่าเราคิดว่าจิตไม่มีตัวตนไม่มีรูปลักษณ์ไม่มีดวง ถ้าอย่างนั้นมันคงจะเป็นความว่างเปล่าเป็นอนันตจักรวาล
มันก็ไม่ได้คิดว่าจิตเป็นความว่างเปล่าด้วยเจ้าค่ะมันคิดแค่ว่าจิตมันเป็นแค่เหมือนกับมีความคิดอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดดับเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแต่ก็หนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าหมายเป็นว่ามันเป็นความว่างอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
แต่ในใจของเรามันสร้างภพไว้ในจิต สร้างภพไว้ในจิตเดิม
สร้างภพไว้ในจิตเดิม
เพราะธรรมชาติจิตเดิม มันจะไม่มีอะไรปรากฏเลย แต่เรากลับในใจเรากลับสร้าง ภพของ ความมีไว้ในธรรมชาติของความไม่มี มีเหมือนกับเป็นลักษณะของ ลูกโลก ที่ลอยอยู่ใน ความไม่มีไม่มีอะไรเลยแต่มีลูกโลกลอยอยู่เหมือนอวกาศที่มีลูกโลกลอยอยู่ในอวกาศแต่ลูกโลกที่เราสร้างไว้มันใสเป็นแก้วแก้วใสจนแทบมองไม่เห็น แสดงว่า ไอ้ความที่เราสร้างว่าไม่มีดวงจิตเนี่ยเราสร้างเป็นความไม่มี แต่ความไม่มีของเราคือความ มีที่เราสร้างไว้ว่าให้เป็นความไม่มีแล้วเราก็ยึดไว้ตรงนั้น นั่นคือสร้างภพของจิตว่างไว้ในจิตตามคำของหลวงปู่ดูลย์ อตุโลพ่อแม่ครูอาจารย์
หลวงตาเจ้าค่ะแล้วเราจะเห็นได้ยังไงอะคะ
มันก็ยังมีเราสังเกตได้ดีมันจะมีตัวเราคิดปรุงแต่งยึดถือ อะไรไว้สักอย่างหนึ่ง เช่นเรา คิดปรุงแต่งว่าไม่มีดวงจิต มันเป็นความไม่มี ไม่มีดวงไม่มีรูปลักษณ์ไม่มีอะไร แต่เราอะคิดถึงแต่ตรงนั้น ของความไม่มี เราคิดถึงความไม่มี แต่เราลืมดูตัวเราเอง ที่มันปรุงแต่งที่จะยึดถือความไม่มี ความจริงมันไม่มีตัวเรา แต่เราอะมัวไปคำนึงถึงความไม่มี เราเลยลืม ปล่อยวางตัวเราที่ไปคำนึงถึงแต่ความไม่มี
หลวงตาคะแต่ว่าหนูก็รู้สึกว่ามีตัวหนูพูดบ่นอยู่ด้วยนะคะมันไม่ได้ไปจับความว่างจนไม่เห็นตัวพูดบ่น
ไอ้ผู้รู้ที่ตัวพูดบ่นเนี่ยเป็นตัวเรา เรายึดถือเป็นตัวเราอยู่
อ๋อมันใช่ความรู้สึกประมาณนี้หรือเปล่าคะหลวงตาที่มีความรู้สึกว่า มันก็อย่างนี้แหละประมาณนี้แหละแบบนี้ใช่ไหมคะ
เนี่ย
เป็นเหมือนเป็นความเข้าใจว่ามันเป็นประมาณนี้แหละมันไม่ได้อะไรไม่ได้มีอะไรอย่างนั้นใช่ไหมเจ้าคะนี่คือหมายใช่ไหมคะ
ก็แน่ๆไอ้ผู้รู้ผู้เห็นผู้เข้าใจที่มันพูดอยู่ในจิตว่าอ๋อเราเห็นหมดแล้วนี่คือสังขารเกิดดับอยู่ในความไม่มี ไม่มีอะไรยึดถือได้อ๋อมันก็ประมาณนี้แน่ เราเข้าใจหมดแล้ว เรารู้แจ้งหมดแล้ว
แล้วก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ต้องปฏิบัติอะไรก็เป็นหนูหมดเลยใช่ไหมเจ้าคะอย่างนี้
ใช่ใช่เราก็ไม่ต้องปฏิบัติอะไรเพราะทุกอย่างคือธรรมชาติของความไม่มีอะไรเลยความมีก็คือความมีปรุงแต่งเกิดดับความไม่มีก็คือความไม่มีเช่นนั้นไม่มีเราเราก็ไม่ต้องปฏิบัติอะไรแต่ไอเราที่ไม่ปฏิบัติอะไรเนี่ยมันยึดเป็นตัวเราไว้ไงมันเลยกลายเป็น
ค่ะ
ตัวเราไม่เข้าพวกอะไรเลย ตัวเราไม่เข้าพวกของสังขารเกิดดับ และก็ตัวเราไม่ยอมเข้าพวกของ ความไม่มี เพราะเราก็ไม่ต้องปฏิบัติอะไรเพราะธรรมชาติมีแต่ความสิ่งใดมีสิ่งนั้นเกิดดับหมด สิ่งใดไม่มีสิ่งนั้นก็ไม่มีอะไรปรากฏไม่มีการเกิดดับ โอ้เรารู้เราเห็นเข้าใจแบบนี้เราก็ไม่ต้องปฏิบัติอะไร แต่เรากลายเป็นลอยเด่นเป็นอิสระ จากความมีและความไม่มีเราไม่ได้เข้าพวกอะไรเลยสุดท้ายเรายึดถือตัวเราไว้ลอยพ้นไปจากธรรมชาติที่มีธรรมชาติสัจธรรมมีแค่สองอย่างคือสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งใดไม่เกิดสิ่งนั้นไม่ดับ แต่ตัวเราเป็นอะไรตอนนี้ไม่ลอย เราไม่ใช่ทั้งสิ่งเกิดดับและเราก็ไม่ใช่ทั้งสิ่งที่ไม่เกิดไปดับ เรากลายเป็นตัวเราเป็นอมตะ
มันเหมือนมี ตัวมันจะเป็นความรู้สึกที่เนียนมากเจ้าค่ะหลวงตาถ้าหลวงตาไม่พูดหนูจะไม่รู้เลยอะค่ะแล้วพอ มันพอจะสังเกตรู้ว่ามันเป็นความรู้สึกเนียนๆมันจะมีตัวเราอะออกมาจากความรู้สึกเนียนนี้ใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่ คือเรารู้สึกว่า เรารู้แจ้งหมดแล้วเราพ้นทุกข์แล้วไม่มีงานที่อะไรเราจะต้องทำอีกแล้ว เราบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วเรานิพพานแล้ว แล้วแต่เราจะคิดว่าเราเป็นอะไร
เขินหนูไม่ได้คิดขนาดนั้นนะคะหลวงตา
อ๋อมันไม่ใช่มันมีอยู่มันคิดปรุงอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัว
เอาเหรอคะ
มันเนียนๆมันเหมือนกับเราหมดคิดแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว
มันเหมือนกับว่าเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นนิพพานในปัจจุบันไม่ทุกอย่างเป็นธรรมชาติแบบนี้เจ้าค่ะ
ต้องเห็นว่าพอเราคิดอย่างเงี้ยแต่ละขณะจิตมันเป็นสังขารเกิดดับ
คล้ายๆกับการที่มันเหมือนคล้ายๆโยนิโสหรือทบทวนหรือปรุงขึ้นมาอันนี้ก็คือตัวนี้แหละค่ะ
ไม่เห็นมันในปัจจุบันจริงๆเห็นปัจจุบันขณะจริงๆเห็นว่าความคิดว่าเราถึงที่สุดแล้วเราบริสุทธิ์แล้วเราไม่มีกิจต้องทำแล้ว เราพ้นทุกข์แล้วเรา อะไรก็ตามแล้วแต่จะคิดยังไงก็ตาม ว่าเป็นเราเรายังไงก็ตาม เรารู้แจ้ง เรา ถึงที่สุดแห่งทุกข์เราอะไรเราไม่มีกิจที่ต้องทำแล้ว เราไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะธรรมชาติมันเป็นของมันเช่นนั้นเอง แต่ไอ้เราเนี่ยที่ยืนพื้นไว้เนี่ย ต้องเห็นว่ามันเป็นสังขารปรุงแต่งที่เป็นอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังคือเป็นสังขารปรุงแต่งที่ร้ายที่สุดคือ มันปรุงแต่งด้วยอวิชชา ในปฏิจจสมุปบาทที่จะพาไปสู่ภพชาติ เพราะนั้นเวลา ในจิตเดิมแท้ของเรามันจึงมี โลกลอยอยู่ในอวกาศในจิตเดิมแท้แล้วมันเหมือนที่หลวงปู่ดูลย์ตรัสว่ากลับคืนสู่จักรวาลเดิม แต่มันไม่สามารถกลับคืนสู่จักรวาลเดิมไปเพราะในจักรวาลเดิมมัน กลับคืนสู่จักรวาลเดิมในจิตเดิมแท้มันไม่มีโลกอยู่ แต่นี่มันมีโลกลอยอยู่ในจักรวาลมันก็เท่ากับว่าที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ามันยึดอยู่ยึดอุปทานขันธ์ห้าเป็นโลกอยู่ ขันธ์ห้าเนี่ยเป็นโลกถ้าไปยึดมันจะเป็นโลกกลายเป็นโลกที่ลอยอยู่ ในจักรวาลเดิมมันไม่ใช่กลับคืนสู่จักรวาลเดิมแต่เราเป็นโลกที่อยู่ใน จักรวาลเดิม
มันเห็นไม่ชัดเจ้าค่ะหลวงตา
ก็เนี่ยผู้ที่อยากจะเห็นให้ชัดเนี่ย ผู้ที่อยากให้เห็นให้ชัดเนี่ยที่ถามเนี่ยมันเห็นไม่ชัดมันเห็นไม่ชัด
คือ
แล้วใครที่ตรึกคำนึงอย่างนี้ว่า เราเห็นไม่ชัดเลย ทำยังไงเราให้เห็นให้ชัดอย่างที่หลวงตาพูดทำไงเราจึงจะเห็นให้ชัดอย่างที่หลวงตาพูด เราเห็นไม่ชัดเลยเราเห็นไม่ชัด เรานี่ไง
หนู คือ หนูเข้าใจถูกหรือเปล่าเจ้าคะคือหนูอ่ะ มีตัวหนูอ่ะไปแนบอยู่กับความรู้สึกที่มันเนียนมากๆเลยจนหนูอ่ะเหมือนกับว่าไม่ได้มีความรู้สึกยึดอะไรหรือปฏิบัติอะไรอย่างนั้นนะเจ้าค่ะแต่ว่ามันไปอยู่กับความรู้สึกแบบนั้นจนมันลืมไปเลยอะค่ะว่า เหมือนมัน ก็เป็นการจับอารมณ์อย่างหนึ่งใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ ถูกต้อง
แต่ว่ามันแบบ
ก็คือยึดอุปทานยังไม่สิ้นอุปทานขันธ์ห้า
ใช่ค่ะ
ถ้าสังเกตได้ดีอ่ะมัน ที่หลวงปู่มั่นภูริโตแม่ครูอาจารย์ใหญ่ท่านว่า ผู้ที่อิ่มแล้วย่อมไม่โหยหา ผู้ที่อิ่มในธรรมแล้วย่อมไม่โหยหา เราว่าอิ่มในธรรมแล้วแต่ในใจลึกๆมีการโหยหา ยังโหยหา ผู้ที่อิ่มในธรรมแล้วจะไม่โหยหา แม้แต่พระพุทธเจ้าเสด็จมาอยู่ต่อหน้าอย่าว่าหลวงตามาอยู่ต่อหน้าเราเลย เราก็ไม่ต้องมาหาหลวงตา แม้แต่พระพุทธเจ้า อยู่บนกุฏิคันธกุฎี จะเดินไปถามปัญหาพระพุทธเจ้ามีพระอรหันต์องค์หนึ่งจะเดินยังตอนนั้นท่านยังไม่เป็นพระอรหันต์ ท่านจะเดินไปถามปัญหาพระพุทธเจ้าพอดีฝนตกก็เลยไม่ขึ้นไป พอน้ำฝน ไหลจากชายคาไปกระทบพื้นน้ำข้างล่างเกิดเป็นต่อมน้ำเต็มไปหมด ท่านก็ เห็นต่อมน้ำนั้นเทียบกับอาการของใจพื้นน้ำก็คือใจ มันเป็นธรรมชาติที่อยู่คู่กันนั้นอย่างนั้นแต่ผู้ยึดถือไม่มี แค่นั้นแหละท่านก็นิพพานสิ้นยึดมั่นถือมั่น พระพุทธเจ้าอยู่บนคันธกุฎีพระองค์ที่แรกท่านจะไปถามพุทธเจ้ากราบทูลถามพุทธเจ้าแต่พอนิพพานแล้วท่านสิ้นโหยหาแล้วไม่หิวแล้ว ท่านก็ไม่รู้จะไปถามทำไม ท่านก็เดินกลับกุฏิเลย เพราะฉะนั้นในการที่เรา ยังขับรถมาหาหลวงตาถึงที่เขาใหญ่เนี่ยจากกรุงเทพ นั่นแสดงว่ายังไม่อิ่มในธรรม มันก็ได้มันจะพิจารณาได้ไม่ใช่ว่าพูดว่าไม่ต้องมาหาหลวงตานะหมายถึงว่าการที่ยังโหยหา อยากมาหาหลวงตา อยากมาคุยธรรมะ แสดงว่ามันยังไม่อิ่มในธรรม เพราะอิ่มในธรรมแล้วมัน ขนาดพระเจ้าอยู่บน กุฏิอยู่กับเต้ากุฏิข้างบนเข้าไปถึงใต้ถุนแล้วจะไปถามปัญหาแต่นิพพานแล้วก็เดินกลับกุฏิเลย เพราะว่า ผู้อิ่มในธรรมแล้วย่อมไม่โหยหาย่อมไม่แสวงหา ผู้ยังโหยหาอยู่ผู้แสวงหาอยู่ ยังไม่อิ่มในธรรมยังไม่อิ่ม นั่นเหมือนกับผู้ที่กินข้าวอิ่มจนท้องจะแตกแล้ว เขาย่อมไม่ แสวงหาอาหารอีกในขณะนั้น มันเป็นความสงบ มันเป็นความสงบเงียบ สงัด ว่างเปล่าปราศจากความปรุงแต่งโดยสมบูรณ์ใน ธรรมชาตินั่นเอง มันไม่มีใคร ที่สงบไม่มีใครที่สงัดไม่มีใครที่บริสุทธิ์ ไม่มีจิตของใครไม่มีใจของใครเงียบสงบสงัดบริสุทธิ์ แต่มันเป็นความเงียบสงบสงัด ว่างเปล่าจากความปรุงแต่ง ว่างเปล่าจากสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นว่างเปล่าจากผู้ยึดมั่นถือมั่น มันเป็นความบริสุทธิ์เป็นความสมบูรณ์โดยธรรมชาติ ไม่มีใคร เป็นผู้บริสุทธิ์ไม่มีใจจิตใจของใครเป็นผู้บริสุทธิ์ มันเป็นความบริสุทธิ์เป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ โดยสมบูรณ์โดยธรรมชาตินั่นเอง มันจึงไม่มีใครต้องโหยหาไม่มีใครต้องหิว ไม่มีใครอิ่ม เห็นไหมจุกในอกเลย จุกในอก
เห็นแล้วเจ้าค่ะตัวที่มันคอยจะแบบอุ๊ยตกใจ ว่าอุ๊ยใช่ธรรมชาติยังเป็นธรรมชาติอยู่มันเป็นตามนั้นนั่นแหละคือเหมือนทบทวนความรู้ใช่ไหมคะ
ใช่นั่นแหละ มันยังไม่อิ่ม
เหมือนแบบว่าให้แน่ใจว่ามันยังเป็นอย่างนั้นอยู่จริงๆแบบเนี้ยเจ้าค่ะ
ใช่นั่นแหละก็คือยังไม่อิ่มยังโหยหาอยู่ ผู้ที่อิ่มแล้วย่อมไม่โหยหาอาหารในขณะนั้น ผู้ยังโหยหาของกิน ต่ออีกแสดงว่าเขายังไม่อิ่ม ที่ท่านกล่าวว่า ผู้อิ่มในธรรมแล้ว ย่อมเติมธรรมไม่ได้ต่อไป ธรรมที่ไม่อาจเติมธรรมได้นั่นแหละคือธรรม ไม่มีธรรมให้เติม เพราะมันไม่มีที่ให้เติมธรรม มันอิ่มในธรรมแล้ว ผู้อิ่มในธรรมแล้วเติมธรรมอีกไม่ได้แล้ว ความไม่มีธรรมที่จะต้องเติมธรรม ในแก่ผู้ใด อันนั้นเนี่ยคือเป็นธรรม มันเงียบสงบสงัด ว่างเปล่าจากความปรุงแต่งว่าอะไรเป็นอะไรโดยสมบูรณ์ของมันเอง เนี่ยหลวงปู่ลีตานังกโลแม่ครูอาจารย์ท่านมาเขียนไว้ที่ ฝาผนังข้างหลังประธานว่า รู้หมดจดสิ้นสงสัย ไม่ต้องถามผู้ใดอีกต่อไป รู้หมดจดสิ้นสงสัยไม่ต้องถามใครอีกต่อไป อิ่มแล้ว ก็รู้ว่าอิ่มแล้ว จะต้องไปถามใครอีกว่า นี่ เราอิ่มหรือยัง คนอิ่มแล้วย่อมไม่ต้องไปถามผู้ใดว่าเราอิ่มหรือยัง ถ้ายังไปถามใครอยู่แสดงว่ายังไม่อิ่ม มันเงียบสงัด ที่เขาเรียกว่าสะอาดบริสุทธิ์หมดจด หมดการปรุงแต่ง หมดความสงสัยหมดความแสวงหา ปิดปากเงียบเหมือนกับคนอิ่มแล้วก็ปิดปากเงียบ ปิดใจมัน เงียบ สงบสงัดว่างเปล่าจากความปรุงแต่ง
แล้วทำไมในใจมันยังจะแบบทำอะไรยุกยิกยุกยิกอยู่อะคะ
ในใจลึกๆมันจะมีความยังหิวอยู่ ยังโหยหาอยู่ ยังไม่ความต้องการยังไม่เต็มอิ่ม เพราะมันยึดถือจิตเป็นตัวเราจิตเป็นของเรา อย่างที่ท่านพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่ดูลย์โตโลท่านกล่าวว่าตราบใดยังมีความยึดมั่นถือมั่นจิตเป็นตัวเราหรือเป็นของเราอยู่ ก็อดไม่ได้ที่จะช่วยตัวเราหรือช่วยจิตของเราให้นิพพาน ตราบนั้นก็ จะสร้างภพของจิตว่าง ซ้อนจิตเดิมแท้ตลอดไป
แล้ว หนูก็ต้องถามว่าทำยังไงมันก็ไม่รู้ว่าจะไปยัง
ใครเป็นคนถามว่าแล้วหนูจะต้องทำยังไงในเมื่อธรรมชาติเดิมแท้สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมชาติทั้งสังขารและวิสังขาร ไม่มีตัวตนไม่มีตัวหนู ไม่มีของหนู ไม่มีตัวเราไม่มีของของเรา มันเป็นธรรมชาติที่ บริสุทธิ์หมดจดไม่มีใครเป็นเจ้าของ ที่ว่าเป็นความสะอาดบริสุทธิ์สมบูรณ์ก็เพราะว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของเขา เหมือนสาวบริสุทธิ์สาวพรหมจารี เมื่อไม่มีใครเป็นเจ้าของ ครอบครองเขาก็ยังบริสุทธิ์หมดจดของเขาโดยธรรมชาติโดยไม่ต้องไปทำให้บริสุทธิ์ แต่ถ้ามีผู้ชายคนใดจะไปทำให้สาวคนนั้นบริสุทธิ์ มันก็กลายเป็นความไม่บริสุทธิ์ทันที เพราะฉะนั้น สาวบริสุทธิ์ มันเป็นความบริสุทธิ์ที่เป็นความบริสุทธิ์มาแต่เกิดไม่มีใครไปทำให้บริสุทธิ์ แต่เมื่อมีผู้ชายคนใดจะไปทำให้สาวนั้นน่ะ บริสุทธิ์มันกลายเป็นเสียความบริสุทธิ์ ธรรมชาติของความบริสุทธิ์หมดจดมันบริสุทธิ์มาโดยธรรมชาติ แต่มีผู้ใดจะไปครอบครองเขาเป็นเจ้าของเขา มันทำให้กลับทำให้เขาเสียความบริสุทธิ์ ธรรมชาติเดิมแท้จิตใจเราเป็นความบริสุทธิ์โดยธรรมชาติ แต่ด้วยความเข้าใจผิดมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิด จึงมีตัวเราไปยึดถือจิตเป็นตัวเราของเรา และพยายามจะช่วยจิตให้นิพพาน หรือช่วยตัวเราให้นิพพาน ให้เป็นความบริสุทธิ์ แต่แท้จริงความบริสุทธิ์ไม่มีใครช่วยได้ เขาเป็นความบริสุทธิ์โดยธรรมชาติเหมือนกับสาวพรหมจารี เป็นความบริสุทธิ์โดยธรรมชาติคือมีบุใดไปช่วยเขาบริสุทธิ์มันกลายเป็นความไม่บริสุทธิ์ ต้องรู้เท่าทัน ความพยายามที่จะช่วย จิตของเรา หรือช่วยตัวเราให้ไปถึงซึ่งความบริสุทธิ์ ถึงซึ่งนิพพาน อันนั้นมันทำให้เสียความบริสุทธิ์เลยไป
หลวงตาเจ้าค่ะคือปฏิบัติมาแล้วมันก็แบบ เนียนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ก็ผิดเหมือนเดิมทุกครั้งแบบเนี้ยค่ะ
ผิดเหมือนเดิมแต่มันละเอียดขึ้น
ครั้งนี้หนูไม่รู้เลยแบบ หนูก็พูดอย่างนี้ทุกครั้งค่ะ
ความเนียนเนี่ย มัน ผิดละเอียดจนกระทั่งเหมือนกับถูกโดยไม่มีที่ผิดเลย อันนี้ยากมาก นอกจากผู้มีบารมีเต็มแล้ว ในชาติปัจจุบัน จึงสามารถตรัสรู้เองได้ เพราะฉะนั้น ถ้าบารมีหย่อนหน่อยเนี่ย มันจะต้อง มี ผู้ชี้แนะ เพื่อให้มัน ตรัสรู้เองได้ตรัสรู้เองไม่ได้ก็ต้อง มีผู้ชี้แนะจึงจะตรัสรู้ตาม พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ขีณาสพได้ แล้วในไอ้ที่มันชี้แนะอะไรก็ชี้แนะตรงที่มันหลงเนียนเลย มันเหมือนกับไม่มีอะไรแล้วที่ต้องทำ มันไม่ยึดอะไรเลย ไม่ทุกข์กับอะไรไม่กังวลใจกับอะไรเลย มันเนียนๆเลย แต่เหตุการณ์ที่ทำให้เป็นทุกข์มันจะไม่เกิดขึ้น มันก็เลยว่ารู้สึกไม่ทุกข์กับอะไรมันเนียนๆเหตุการณ์ที่ทำให้เป็นทุกข์ไม่เกิดขึ้นเช่นว่า ตอนนี้สามีก็ไม่ได้ขัดใจอะไรลูกก็ไม่ได้ขัดใจอะไรครอบครัวไม่ได้ขัดใจ ทุกอย่างดีไปหมด ก็เลยรู้สึกว่ามันสุขสบายใจทุกอย่าง เงินทองมีใช้ รถลามีขี่ นอนห้องแอร์อยู่บ้านแอร์ ขับรถแอร์ทำงานห้องแอร์ ทุกอย่างมันดูสมบูรณ์ไปหมดมันก็เลยไม่รู้สึกเป็นทุกข์อะไร แต่พอ หมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอยู่ได้อีกไม่กี่วันจะทำอะไรก็ทำซะ ตอนนั้นก็สติแตกเป็นบ้าหลายคน หรือว่า ผัวที่รักเมียที่รักลูกที่รักหลานที่รัก จะถึงแก่ความตาย เป็นโรคร้ายแรงเช่นมะเร็งร้ายแรง แค่นั้นเนี่ย ไอ้ที่บอกไม่ทุกข์กับอะไรไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรก็สติแตกเป็นบ้าเป็นบ้าเป็นหลังไปหลายคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุแห่งทุกข์มันจะไม่เกิดขึ้น เมื่อยึดถือกูอยู่ก็ยังไม่รู้ว่ายึดถือ โดยเฉพาะยึดถือตัวเอง เขาบอกว่าสามีอันเป็นที่รักภรรยาเป็นที่รักลูกหลานเป็นที่รัก เป็นมะเร็งร้ายแรงจะถึงแก่ความตายภายในกี่วัน มันก็ทนไม่ได้แล้ว อันนั้นก็ยังพอทนได้ จริงๆแล้วมันไม่เท่ากับที่บอกว่า เราเป็นมะเร็งร้ายแรงระยะสุดท้าย โดยที่ไม่รู้ตัวมาก่อนเลย พอตรวจปุ๊บเจอปุ๊บก็ระยะสุดท้ายแล้วอยู่ได้อีกไม่กี่วันจะทำอะไรก็ทำซะหลวงตาเห็นหลายคนเป็นบ้าเป็นเจ้าหญิงนิทราไปก็มี ตลบไปเลย พอฟังปุ๊บรับไม่ได้ ไอ้ที่บอกไม่ยึดถืออะไรไม่ยึดถืออะไร สบายใจแล้วไม่มีอะไรที่ยึดถือแล้วแต่พอคนที่รักสิ่งที่รัก โดยเฉพาะตัวเราที่เป็นสิ่งที่รักที่สุด จะถึงกับความแตกดับแค่นั้นแหละ สติแตกเป็นบ้าเลย เพราะว่า อะไรเรารักอะไรก็ตามไม่เท่ากับรักตัวเอง ส่วน เวลานั้นยังมาไม่ถึง มันก็เลย ยังรู้สึกว่าไม่มีอะไรเป็นทุกข์เลยสบายใจทุกอย่าง มันก็เลยเหมือนก็จะพ้นทุกข์นะ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมแบบเนียนๆแบบนี้เยอะมากหลงเนียนๆอย่างเงี้ย เลยขาดการพิจารณา ที่ละเอียดเข้าไป ตราบใดที่ในจิตมันยังมีความดิ้นรน กระเสือกกระสนมีความโหยหา ยังไม่อิ่มในธรรม ตราบนั้นเนี่ยความยึดถือมันยังมีอยู่ตลอดเนี่ย ให้สังเกตเอา สังเกต ไม่ว่าจะ มีความทุกข์ละเอียดปานใดไม่มีความทุกข์อะไรเลยหรือมันก็ไม่มีความทุกข์อะไรเลย แต่ที่ในใจมันไม่ได้ เป็นความเงียบความสงบความสงัด ความปราศจากความปรุงแต่ง เป็นความบริสุทธิ์หมดจดหนึ่งเดียวกับธรรมชาติโดยปราศจากการปรุงแต่งทำให้เขาบริสุทธิ์ มันเป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์อยู่ในธรรมชาตินั่นเองโดยไม่มีใครต้องไปช่วยเขา บริสุทธิ์และสมบูรณ์ ใจเป็นเช่นนั้นตลอดกาลอย่างเป็นอมตะ อันนั้นเนี่ย ที่เรียกว่า ธรรมที่ไม่มีธรรมจะต้องเติม ความไม่มีธรรมนั่นเนี่ยเป็นธรรม คือไม่มีธรรมที่จะต้องเติมให้เต็มอีกแล้ว มันเป็นธรรมชาติที่เต็มเปี่ยม สมบูรณ์บริสุทธิ์หมดจดโดยธรรมชาตินั่นเอง ไม่มีพร่องเลย เราจึงไม่อาจเติมธรรมให้เต็มได้อีก เพราะธรรมชาติเป็นอมตะธาตุอมตะธรรม ที่ เต็มสมบูรณ์บริสุทธิ์หมดจด โดยธรรมชาตินั่นเอง ไม่มีวันพร่อง จึงไม่อาจที่มีผู้ใดไปเติมให้ทำให้เต็มได้ เพียงแต่รู้แจ้งสัจธรรมความจริงนี้ด้วยใจ เห็นด้วยใจรู้แจ้งด้วยใจ รู้แจ้งด้วยปัญญาญาณ วิมุตติญาณทัศนะ ในใจยังโหยหิวอยู่ยังหิวโหย ยังโหยหา ยังดิ้นรนยังแสวงหา ยังมีการพยายามจะทำอะไรเป็นอะไร อันนั้นมันยัง ไม่ใช่ธรรมแท้ เพราะธรรมแท้ จะเติมให้เต็มไม่ได้เพราะเขาไม่เคยพร่องตลอดกาล เพียงแต่ว่ารู้เท่าทัน ความที่พยายามจะไปปรุงแต่งช่วยทำให้เต็ม อันนั้นมันเกินธรรมไป
คิดว่าเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ <laughs> กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
สาธุ